สวัสดีค่ะ จากบริษัท Interface Com นะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอนะคะ บอร์ดตัว PMS สามศูนย์หนึ่ง นะคะ บอร์ดตัวนี้หน้าตานะคะจะโชว์เป็น Target Actual แล้วก็ Diff นะคะ แต่ละแถวนะคะจะมีขนาด สี่ digit นะคะ ตัวเลขที่ใช้จะเป็นขนาด สองจุดสาม นิ้วนะคะ บอร์ดตัวนี้จะใช้รีโมทนะคะ ในการเซตค่าต่างๆนะคะ เรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม power นะคะ แล้วส่วนด้านหลังนะคะ จะมีจะมี ห้า in สาม out นะคะ ก็คือจะรองรับเซ็นเซอร์จากตัวเครื่องจักรนะคะ ห้า เซ็นเซอร์เลยนะคะ แล้วก็จะมีรีเลย์นะคะ ทั้งหมด สาม รีเลย์ไว้สำหรับรองรับที่ลูกค้าจะต้องการที่จะนำไปต่อกับ Tower Light หรือตัว Warning Light นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท INTERFACECOM นะคะ ได้เลย